ก็ขอเจริญพรนะคุณญาติคุณโยบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้อาตมาภาพจะพูดถึงชีวิตที่ว่าขาดความเป็นอิสระนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนะก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาต บุคคลผู้ทึ่งเกี่ยวข้องนะทุกท่านแต่อาตมาภาพจะไม่พูดถึงสถานที่ชื่อหรือว่าบุคคลนะ แต่เพียงแต่เก็บเอาความรู้สึกที่ว่าอยู่ภายในนั้นนะมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับบุคคลที่ได้สดับรับฟังนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายสิ่งที่อาตมาพูดถึงนั้นก็คือพื้นที่เขตหวงห้ามก็คือคุกนั่นแหละนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายถ้าจะพูดให้เข้าใจกัน ง่ายๆนะในนั้นก็คือว่าคุกนะ เป็นที่ เขตหวงห้ามนะเฉพาะบุคคลนะในพื้นที่นี้อาตมาก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกเที่ยวไปเที่ยวมานะอยู่เป็นประจำนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ชีวิตที่ว่าไม่เป็นอิสระนะที่อยู่ภายในนั้นนะกับบุคคลที่ผู้อยู่ข้างนอกนะข้างนอกนี้ก็คือว่าชีวิตที่ว่าเป็นอิสระนะจะไปไหนก็ได้นะแล้วก็มีความ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะมีสนุกมีเฮฮานะเป็นบางเวลาบางโอกาสนะแต่ก็ยังดีนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายแต่คนอยู่ข้างในนั้นนะความรู้สึกนะ อ่าเห็นแล้วก็คือว่า หดหู่นะ ทั้งคนที่ว่าเห็นหรือว่าเขาก็ตามนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลายไม่แตกต่างกันนะอ่าเห็นพระเข้าไปแล้วก็มีความเป็นปีติมีความยินดีรอยยิ้มที่ว่ามันแห้งมันเหี่ยวเฉานะไม่มีสง่าไม่มีราศีพื้นที่ที่ว่าเดินเข้าไปนี้นะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายสนามหญ้านะใบไม้อ่าที่ว่าจะร่วงหล่นลงมาเห็นว่ามันรกรุงรังไม่มีนะอ่าคุณญาติคุณโยมอ่าข้างในนั้นนะอ่าเส้นทางที่เดินไปนี้นะสะอาดนะอ่าสะอาดสะอ้านห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะหรือว่าจะเรียกว่าที่สุดก็ได้นะเงาวับเลยนะในนั้นนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ทีนี้ก็คือว่า มันเป็นพื้นที่ที่ว่าคนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากนะทั้งหญิงก็ดีทั้งชายก็ดีนะเข้าไปหมดนะอ่าทั้งหญิงก็เข้าไปทั้งชายก็เข้าไปนะอ่าเข้าไปบ่อยนะอันนี้ก็คือว่าถ่ายทอดให้เห็นถึงความรู้สึกนะของบุคคลผู้ซึ่งอยู่ภายในนะ กับผู้ที่ว่าอยู่ภายนอกนะมันมีความแตกต่างกันนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ชีวิตที่ว่า ขาดความเป็นอิสระมันก็ไม่ต่างอะไรกับนกนะที่ว่าไปถูกขังเอาไว้ในกรงนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลายไปไหนก็ไม่ได้นะอ่าอยู่ในนั้นไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ตรุษจีนนะอ่าก็ดีนะไปไหนไม่ได้อยู่ในนั้นนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลายอ่าอยู่ในความควบคุมแล้วก็ดูแลนะอ่าแล้วอยู่ในนั้นอ่าก็มีหน้าที่มีการงานนะต้องเรียนด้วยนะอ่าเรียนธรรมะก็เรียนนะเรียน หาความรู้นะต่างๆในนั้นมีหมดเลยแล้วก็มีบุคคลที่อยู่ในนั้นนะเป็นจำนวนมากมากมายหลายชนชั้นหลายวรรณะนะตั้งแต่ที่ว่าข้าราชการนะข้าราชการนี้ก็มีนะตั้งแต่ ข้าราชการที่ว่าอ่าตั้งแต่อ่าน้อยนะไปจนโตนะอยู่ในนั้นมีนะมีหมดทุกสัมมาอาชีพทุกชนชั้นวรรณะนะอ่าคุณญาติคุณโยมทั้งหลายอาตมาภาพ ได้ลิ้มรส ภัตตาหารที่ว่าเขานำมาถวายนะเป็นฝีมือของโจร เป็นฝีมือของเพชฌฆาตมาแล้วหลายครั้งนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลาย ในนั้นนะ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ว่าไม่มีใครอยากอยู่แม้แต่วินาทีเดียวเสี้ยววินาทีเดียวนะแม้แต่พระนะเข้าไปอยู่ในนั้นนะมันก็รู้สึกว่ามันอึดอัดนะอึดอัดมากนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ว่าไม่ได้เข้าไปง่ายๆนะเข้าไปก็ยากนะ แต่ทำไมเล่าถึงมีบุคคลเข้าไปอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากนะคนที่จะเข้าไปในนี้ได้เข้าไปยากมากนะสแกนทั้งคนสแกนทั้งสิ่งของในสิ่งของก็ไม่มีอะไรนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายไอ้สิ่งของก็คือรองเท้านี่แหละนะ รองเท้านี่แหละนะเป็นสิ่งของที่เรา ติดตัวไปนะ ย่ามก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่จีวรนะแม้แต่เข็มกัดที่ว่ากัดสบงนะที่ว่าไม่มีกระดุมไม่มีอะไรนี่ไม่ได้เอาเข้าไปไม่ได้นะอ่ามันจะดังนะก็ต้องอ่า ไปตามกฎระเบียบมีอะไรก็ออกให้หมดไม่มีอะไรเลยนะไม่พกอะไรเข้าไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองโทรศัพท์อะไรเอาเข้าไปไม่ได้นะข้างในนั้นนะแม้แต่รองเท้ากับเรามันก็เข้าไปคนละที่กันนะเออเข้าไปพร้อมกันเนี่ยเราเข้าอีกที่หนึ่งนะ อ่ารองเท้ามันไปโผล่อีกที่หนึ่งนะเออไปเอาข้างหน้านะคุณเจ้าคุณโยมทั้งหลายอันนี้คือว่าข้างในนั้น แล้วทีนี้ก็มันมีอยู่ คือ ไปบิณฑบาตตอนนั้นนะไปบิณฑบาต อ่าอาหาร อ่าอาหารแห้ง ก็เลยเอามีเณรไปด้วยนะเณรตัวเล็กๆนะลูกเณรน่ะอ่าตัวเล็กๆอันนี้แหละนะคุณย่าคุณโยมทั้งหลาย พอเณรเข้าไปนะไม่เหมือนพระนะพระเข้าไปก็แบบหนึ่งไม่เท่าไหร่ยังไม่เศร้านักนะแต่ว่าไปกับเณรนะลูกลูกเณรไปนี่นะมีเณรไปสองอ่า <coughs> เอาเณรไปสองแล้วก็พระหนึ่งนะ รวมกับอาตมาด้วยนะที่ไปตรงนั้นก็เป็นสี่พอดีรวมทั้งเณรด้วยพอเณรก้าวข้ามอ่า เขตแดนไปเท่านั้นแหละนะเสียงร้องเรียกนะดังกระหึ่มเลยนะอ่าทั้งสองฝั่งนะ ที่ว่าไม่ได้ออกมาตักบาตรนะคนที่ตักบาตรนี่อยู่ตามถนนนะคนที่อยู่ข้างในที่มองเห็นนั้นร้องเรียกนะลูกเณรลูกเณรลูกเณรนะ คนที่อยู่ข้างนอกนี้ก็ใส่บาตรนะร้องไห้ไปด้วยนะพอเณรจะก้าวขาไปข้างหน้าก็ดึงจีวรเอาไว้นะอ่าพระนี่ก็เดินนำหน้าไปเณรก็น้ำตาหลงเหลงนะอ่านี่ คุณญาติคุณโยมทั้งหลายมันสลดหดหู่นะอ่าเมื่อเจอแบบนี้นะอ่าก็คือว่าคิดถึงลูกคิดถึง คนทางบ้านนะเพราะว่าคิดถึงพ่อคิดถึงแม่นะคิดถึงลูกแล้วก็คิดถึงผัวคิดถึงเมียเมียนะที่ว่าอยู่ภายนอกเราอยู่ภายในนั้นไปไหนก็ไม่ได้นะแล้วก็คิดถึงเห็นเห็นเห็นเณรนะลูกเณรก็คิดถึงลูกนะไม่ว่าจะเป็นชายก็ดีเป็นหญิงก็ดีนะ อันนี้คือว่าได้เห็นน้ำตาคนเก่งแล้วนะคุณย่าคุณโยมทั้งทั้งหลายนะอยู่ข้างในนั้นมันเป็นอยู่แบบนั้นนะ มันเป็นชีวิตที่ว่าไม่มีอิสระแล้วทีนี้อาตมาภาพก็ออกมาข้างนอกนี้นะ อาตมาภาพก็เห็นอีกอย่างหนึ่งนะ คน ทะเลาะกันตีกันนะ ทำร้ายกันนะ ทั้งคำพูดทั้งคำจานะสารพัดสารเพนะอันนี้อยู่ข้างนอกนะ หลงละเลงในรสชาติของแกงผักบุ้งใส่หมูสามชั้นนะ อ่า ไม่กลัวเลยนี่ข้างในมันเป็นแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นอย่าเข้าไปเลยนะอย่าเข้าไปมีอะไรก็ค่อย พูดค่อยจาถ้อยทีถ้อยอาศัยบางคนนะพาลนะพาลไปหมดพาลไปทุกเรื่องพาลคนนู้นพาลคนนี้เขาเรียกว่าคนพาลนะพาลกระทั่งพระก็ยังมีนะคุณญาติคุณโยมทั้งหลายนี่ ทำไมเราไม่ พิจารณาดูนะคนเรานั้นเมื่อมันผิดพลาดมานะมันมีอยู่ที่เดียวก็ไปรวมกันอยู่ตรงนั้นถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นอยู่ข้างนอกก็หนีกันไปหัวซุกหัวซุนนะอ่าหนีกันไปอ่ามีนี่เขาเรียกว่าหนีคดีอ่ะนะก็ไม่มีความสุขนะอยู่ในนั้นก็ไม่มีความสุขนะหนีคดีก็ไม่มีความสุขแต่เราอยู่แบบนี้เรามีความสุขที่สุดเพียงแต่เรานะพูดจากันเข้าใจรู้เรื่องนะอ่าอภัยให้ซึ่งกันและกันนะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะอ่าคุณย่าคุณโยมทั้งหลายอ่าลูกละลูกๆหลานๆทั้งหลายนะอันนี้ก็คือว่าบอกให้บอกให้ฟังนะจะทำอะไรเราต้องคิดดูให้ดีนะอ่าอาตมาภาพก็ขอเป็นกำลังใจนะให้กับทุกคนทุกท่านนะอาตมาภาพก็ขอเจริญพร